ไปพิธีกรบอกไม่ให้ใช้ เพราะว่าตามเกมเนี่ยพรรค ที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแต่บังเอิญมันมีล็อกเรื่องของสวโหวตนายกใช่ไหม เรื่องล็อกสวโหวตนายกก็แน่นอนสวก็ไม่โหวตคุณพิธาอยู่แล้ว
อืม
ก็มันก็คือกลพลิกเกมเพราะว่ามันเกิดจากดีลตั้งแต่ต้นทางที่ลังกาวี อันนี้อันนี้ไม่คงไม่ต้องพูดเยอะเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากลุ่มอำนาจไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล เป็นไปได้
แต่ แต่คุณประนตแต่คุณประนตต้องไม่ลืมนะคะว่าตอนตั้งรัฐบาลไหมสิริกัญญาก็บอกว่าได้เสียงสวครบแล้วไงคะ
แต่ เอาอย่างนี้นะเอาอินไซต์
ใครใครกันแน่คะที่พลิกอ่ะ
เสียง เอาเนี้ยอินไซต์สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ของกลุ่มสวเนี่ย เริ่มโทรไปหาสวที่เคยบอกว่าฉันจะโหวตให้ก้าวไกล พอหลังๆประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยโทรไปหาไม่รับสาย ไม่ใช่ตัดสายทิ้งนะไม่รับสายเลยต่างๆนานา เพราะว่ามันมีแรงกดดัน ทั้งทางตรงและทางอ้อมในกลุ่มสวที่ล็อบบี้ว่าไม่ให้โหวต จนเอาง่ายๆนะวันวันนั้นเนี่ยวันที่มีการโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยมันเป็นวันเดียวกับที่คุณทักษิณกลับใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าในกลุ่มสวเนี่ย สายเหี่ยวสวสายเหี่ยว ที่ที่มาเพราะคุณประยุทธ์เนี่ยเราเรียกผมเรียกว่าสวสายเหี่ยวไม่ขอเอ่ยนามเนี่ยหลายท่านคงจะนึกออกสวสายเหี่ยวเนี่ย ไม่เอาคุณเศรษฐาไม่เอาเพื่อไทยด้วยนะ เข้าใจนะคือเขาไม่เอาก้าวไกลและเขาไม่เอาเพื่อไทยด้วยเพราะว่าภาพมันชัดว่าคุณทักษิณกลับมาสวสายเดี่ยวหลายคนเมื่อก่อนเคลื่อนไหวขับไล่ คุณทักษิณแต่ว่าณวันนี้ได้เป็นสว มันมีเรื่องตลก ตอนบ่ายๆเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเริ่มสัญญาเริ่มชัดและก่อนที่จะโหวตตอนที่จะเข้าห้องประชุมสภา เริ่มเริ่มจะชัดแล้วว่ากระแสมาสายๆแล้ว คุณเศรษฐาได้แน่นอน แต่กองกองบกก็ยังไม่ชัวร์ จน มันมีไลน์อันหนึ่ง มันมีไลน์ห้องไลน์ห้องไลน์หนึ่งที่ในห้องไลน์นั้นมีสื่อมวลชน กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกับสวสายเดี่ยวกลุ่มหนึ่งอยู่ในนั้น ข้อความในไลน์เนี่ยเป็นข้อความหนึ่งบรรทัดเหมือนแนะนำเหมือนเหมือนตอนนี้ใครสมัครสวต้องเขียนไม่เกินห้าบรรทัดใช่ไหมแต่นี่มันประมาณหนึ่งบรรทัด มันจบแล้วครับพี่สวคนที่เขียนครับว่ามันจบแล้วครับพี่คือสวสายเดี่ยวที่ไม่เอาทั้งก้าวไกล และไม่เอาทั้ง พรรคเพื่อไทย การที่เขาเขียนว่ามันจบแล้วครับพี่ หมายความว่าเขาต้องโหวตให้ พรรคเพื่อไทยแต่ตัวเขาไม่โหวต เราจะไปส่องดูได้ว่าวันนั้นเนี่ยสวใครบ้างที่งดออกเสียง จำนวนหลายท่านนะ แล้วก็ลองไปพิจารณาดูว่าสวที่งดออกเสียงนั้นเนี่ยเป็นสวสายพิราบหรือสายเหี่ยว และมีรสนิยมการเมืองหรือท่วงท่าที่ สนับสนุนไม่สนับสนุนพรรคการเมืองไหน นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย วันนั้น สวสายลุงลุงตู่ พลิกกลับมาโหวตให้
โหวตให้
คุณเศรษฐาซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามความเชื่อว่า ต้องเอาเพื่อไทยมาเพื่อมากำจัด ก้าวไกลในยุคที่เรายังตัวเล็กตัวน้อยเพิ่งทำข่าวเนี่ยเราจะพบว่า
อืม
สี่ปีแรกของคุณเศรษฐาของคุณทักษิณและอีกสองปีก่อนถูกรัฐประหารของคุณทักษิณเนี่ยอำนาจเยอะมาก
อืม
เยอะจนถูกปฏิวัติรัฐประหารแล้วอยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปีผี ผีคุณทักษิณยังทำงานอยู่ตลอดเวลา ทุกคนคนไทยในประเทศเนี่ยยังกลัวผีทักษิณ
อืม
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า กลุ่มผู้มีอำนาจต้องไปจ้างผีทักษิณ มาสู้กับผีตัวหนึ่งซึ่งเป็นผีตัวใหม่ ผีวัยรุ่น เป็นผีตัวใหม่ ก็คือผีอะไรผีก้าวไกล
พี่ก้าวไกล
อ้าว พูดขำๆนะผีคุณทักษิณเนี่ยคือผีของระบบทักษิณเดิม มันจะเป็นเหมือนกับหนังสมัยก่อนคุณดูป่ะไอ้หนังผีอ่ะกระสือที่วิ่งลงโตลงลงโอ่งอ่ะ กระสือวิ่งลงโอ่งอ่ะ
โทษค่ะ บ้านผีปอบ
ดูไหม เออบ้านผีปอบ
บ้านผีปอบ
อ่ะแต่ บัดเนี้ยผีตัวใหม่คือผีก้าวไกลเนี่ยมันจะเป็นผีแบบหนังเรื่องอนงล่าสุดอ่ะไปดูยัง อ่า การบริบทการเล่าเรื่องหรือไม่ใช่ผีอนงก็ได้เป็นเป็นผีที่ใหม่ดาวิกาเล่นกับ อ่าเรื่องแม่นาคใช่ไหม ชื่อเรื่องอะไรนะท่านผู้ชม แม่นาค
เอออะไร ที่เออที่เล่นกับมาริโอใช่ไหม
อะไรวะเบลชื่อเรื่องอะไร เออแล้วเล่นกับมาริโออ่ะชื่อเรื่องอะไรนะเบล
เออโอ้ยตายแล้ว
แม่
<laughs> เออ
เอ้าโอ้โธ่
เดี๋ยวไม่จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่แบบใหม่ใหม่ใหม่ดาวิกากับมาริโอเมาเลอร์แหละ
ผม เออแม่นาคพระโขนงนั่นแหละเออ
อะไร เออ
คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยผีตัวเก่าเนี่ยผีตัวเก่าก็คือ ผีที่วิ่งลงลงตุ่มลงโอ่งใช่ไหมมีจังหวะโป้งชึ่ง แต่ผีตัวใหม่คือผีก้าวไกลมันเป็นการเล่าเรื่องผี ที่มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เล่าอย่างชาญฉลาดแล้วมันตอบโจทย์คนชั้นกลาง และคนรุ่นใหม่ อ่าไปเรื่องผีได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เข้าใจไหม
พี่พี่มากพระโขนง
เออพี่มากพระโขนง ตอนเนี้ย
ทับ
ต้องไปเอาผีต้องไปเอาผีเวอร์ชั่นสมัยยุคแปดสิบ
แป๊บนึงนะ
เก้าสิบมาสู้กับผียุค ยุคดิจิตอลอ่ะ เออ
ฉันถามว่า ฉันเสียเวลาไปหาชื่อหนังเพื่ออะไรมันเป็นสาระสำคัญตรงไหน
มันมันทำให้ remind มันจำชื่อไม่ได้มันติดอยู่ริมฝีปากไง อ่า
เออเดี๋ยวนะคะคุณป๋าต่อยขอแวะแป๊บนึงนะคะมุมมองของคุณที่มองว่าพิธาหรือก้าวไกลเป็นผีอนงเนี่ยคุณดูจะเข้าข้างอ่ะ
ทีนี้
คุณแบบ
ผีอนงกับผีอะไรนะอ่าพี่มากใช่ไหมผีพี่มากกับผีอนงไม่มันเป็นมันเป็น story story ผีเหมือนกันไงแต่มันเป็นการเล่าเรื่องที่ที่ touch คนรุ่นใหม่
อ่า คนละตัว
ใช่ไหมการเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่ง เช่นเช่นกันถ้าวันหนึ่งคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณจะเล่าเรื่อง เดิมๆซ้ำๆด้วยวิธีด้วยวิธีไหนอะ ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าผมเป็นนายกคุณจอมขวัญเป็นนายกมันก็ต้องพูดบริบทวาทกรรมเดิมๆว่าเศรษฐกิจต้องดี
อืม
ใช่ไหมคนไทยต้องมีเขียด มีอะไรวะมีเขียดมีผักชีอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าการเล่าเรื่องของเพื่อไทยมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
อืม
อย่างวันที่สิบ สิบเก้าใช่ไหมวันที่สิบเก้าเนี่ยก้าวไกล โทษโทษเมื่อกี้พูดผิดเอ่อก้าวไกลวันที่สิบเก้าเนี่ยก้าวไกลจะมีจะมีงานงานอีเวนต์ใช่ไหม
อ่าของพรรคเขา
ที่เหมือนกับ job fair เอออันนี้มันเป็นการเล่าเรื่องที่เราแบบเอ้ยมันแปลกแต่ว่าถ้าเป็นพรรคการเมืองในระบบเก่าๆเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็จะเป็นการ เหมือน town hall อะแต่การเล่าเรื่องของก้าวไกลมันเป็นอีกแบบนึงอันนั้นก็เลยไม่แปลกว่าทำไมคนถึงได้
อืม อืม
เลือกที่จะ เลือกพรรคก้าวไกลมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งเพราะว่าพรรคก้าวไกล
อืม
มีวิธีคิดแล้วก็มีการแก้ปัญหาที่มันตรงจุดเพราะว่าเชื่อผมว่าประเทศไทยเนี่ย มันต้องแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างเป็นหลัก มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสี่ปีที่คุณเป็นรัฐบาลถ้าไม่โดนปฏิวัติซะก่อน แก้ปัญหาสักสองรอบแล้วเราจะแก้ปัญหาโครงสร้าง คอร์รัปชันโครงสร้างความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำในสังคมได้
อืม
อย่างที่เคยบอกแหละ
อืม
ทำไมเมื่อกี้คุณจอมขวัญบอกว่าโปรก้าวไกลมากเลยใช่ไหมมันเป็นยังไง
ใช่
คำตอบง่ายๆเลยนะ ที่เราพูดกันมาเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพลวงตาเราบอกว่ามันมีผีแต่เราไม่เคยเห็นผี ลองให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล สักเทอมไหมหรือสักสองปีแล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้โห ขี้โม้ชิบหายทำอะไรไม่ได้เลย แล้ววันนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลจะ กลายเป็นสิ่งที่ทุกคน ลืมไปเลย
เออ
งั้นคุณอยากทำลายคุณอยากบ่อนเซาะพรรคก้าวไกลคุณอย่าไปทำให้เขา ใช้ศาลใช้ระบบยุติธรรม ทำอะไรกับเขาคุณให้เขาเป็นรัฐบาล ลองให้เขาเป็นรัฐบาลดูสักเทอมหนึ่ง แล้วดูซิว่า มันเป็นได้จริงไหม ความละอ่อนทางการเมืองที่เขา ที่ที่ที่นักการเมืองรุ่นเก่าคิดว่ามันพวกพวกละอ่อนเข้าไปมันจะไปกำราบข้าราชการประจำได้ยังไง สิ่งเหล่านี้มันมีทางเดียวคุณต้องลองให้เขาทำถ้าคุณไม่ลองให้เขาทำคุณจะไม่รู้เลยว่าโถ่เอ้ย
ใช่
เราไปกินเขียดกินผักชีดีกว่า เอาใช่ไหม
<laughs> ใช่อย่ายุบอย่ายุบต้องให้เป็นรัฐบาลโทษนะคะ
แต่เขายุบแต่เขายุบ
ไม่คือไม่ควรไม่
อ่ะลาแล้วใช่ไหมดีแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอะไรเนี่ยไม่ใช่จะบอกว่าคือ
เอา นี่มันสามทุ่มกว่านะคุณจอมขวัญคนดู
แป๊บหนึ่งโทษค่ะแป๊บหนึ่งค่ะคุณอยู่ข้อสี่ค่ะคุณมีสิบข้อให้ดิฉันค่ะคุณป่าต่อยดิฉันจะบอกแค่ว่าดิฉันเห็นด้วยว่าอย่าไปยุบค่ะปล่อยมันเป็นรัฐบาลค่ะเดี๋ยวมันก็โดนด่าเองละค่ะพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะ
ลดลงแล้วนะ อืม
ปากดีไม่เห็นจะทำได้เลยเห็นไหมตอนนั้นว่าเขาไว้ตัวเองก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็ต้องทำให้เขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยใช่ไหม
ซึ่ง ซึ่งใครจะเสี่ยง
ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยาก
<laughs> ใครจะเสี่ยง
ใช่ป่ะ
บ้าเอาอะไรมาพูดเออ
เออ เออ
คุณคุณปนดคะดิฉันน่ะอยู่ได้แต่ภรรยาคุณจะตามไหมคะ
ไม่รู้ยังไม่ได้โทรมาเลยเนี่ยปิดเสียงโทรศัพท์
ข้อห้าจ้ะพ่อข้อห้าหัวข้อมันอยู่ที่เพื่อไทยแพ้ครั้งแรกในรอบยี่สิบสองปีอ่า
อ่าอันนี้ก็อย่างที่บอกไงว่าเพื่อไทยแพ้ครั้งแรกในรอบยี่สิบสองปีเนี่ย เป็นการแพ้กับก้าวไกลเพราะว่าเป็นเรื่องของนโยบายจริงๆใช่ไหม
อืม อืมอืม
นโยบายพรรคก้าวไกลตัวบุคคลของพรรคก้าวไกลโดดเด่นมากคุณพิธา
อืม
จำได้นะตอนนั้นจำได้
อืม
ตอนเลือกตั้งเนี่ยระหว่างที่ยังไม่ได้เลือกระหว่างที่หาเสียงอยู่เนี่ย มันจะมีการปราศัยหรือไฮปาร์คปราศัยของพรรคก้าวไกลที่ ที่ไหนวะ ที่ที่เมืองนนท์หรือว่าที่ที่ไหนสักที่หนึ่งในชานเมืองกรุงเทพอะ แล้วคนส่งรูปมาที่แบบคนเยอะมากๆเลยอะ จำไม่ได้แล้วที่ไหน ตอนแรกเรายังคิดว่า
เธอเขาส่ง เขาส่งมาเขาก็เยอะทุกที่อะ
อะไรนะ
ตอนนั้นน่ะภาพส่งมันก็เยอะทุกที่อะ
ใช่ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าตัดต่อเว้ยแต่จริงเฮ้ยของจริง นั่นหมายความว่ากระแสความนิยมมันขึ้นมาภายเอ้าเราเราทำข่าวเราก็ต้องคิดมาก่อนนะเว้ยว่า
เออ เออ ใช่ ๆ ใช่ๆจริง
พรรคอะไรวะคะแนนมันจะมาขนาดนี้มันเป็นไปได้ยังไง
เออ มันไวไป
แต่ไปไปมาก็ชนะการเลือกตั้ง
อืม
นั่นถึงได้บอกว่าเป็นครั้งแรกที่พรรค เพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งในรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วแล้วถ้าถ้าเราจำได้ก่อนเลือกตั้งไม่มีใครคิดว่า เพื่อไทยจะแพ้ อาจารย์สุวิชาเองก็ไม่คิดว่าจะแพ้จน
อืม
จน exit poll นะใช่ไหม exit poll นั่นแหละจึงจะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ตอนปล่อยออกมาก็ตกใจกันหมดแหละ
ใช่ไหม อืม อืม
อืม
แล้ววันวันวันเลือกตั้งคุณจอมขวัญอยู่ตรงไหนอะ ไปทำรายการที่ไหน
ดิฉันก็อยู่ที่ ยูทูบของดิฉันค่ะ
อ๋อไม่ได้มาทำที่ไทยรัฐใช่ไหมเอ๊ะทำไมไม่มาล่ะ
ก็ไม่ ก็ไม่จ้างนี่คะ
โอ้โห ท่านผู้ชม
<laughs>
นี่มันอยู่ในโลกทุนนิยมชัดๆทุกอย่างต้องจ่ายเป็นเงิน
คุณจอ คุณ
มันต้องอุดมการณ์สิคุณต้อง
คุณจอมขวัญเขาก็หยิบ